อืม
สวัสดีพี่น้องประชาชนทุกคนด้วยนะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องประชาชนที่เคารพรักและผู้ฟังอยู่ทางบ้านด้วยนะครับ สวัสดีครับ
มึงไปอยู่กัน ไป <laughs> รู้สึกแผนการที่เราอพยพมาจากเดอะพาริคราวที่แล้วนะครับ
อืม
<laughs> ที่คุณหมูแดงเหอยิงยิงคุณอ้ำ <laughs> คือมันเป็นเหตุการณ์ผิดพลาดครั้งใหญ่เลย
มันไม่ผิดพลาดครับ มันตั้งใจยิงผม
อ๋อ อันนั้นอันนั้นเขาเรียกว่าเหตุสุดวิสัยครับ
<laughs> มันจะสุดวิสัยมากขนาดไหน <laughs> ไปเราไปเลยกันเอ้ยลูกซองดีกว่า
อืม มาพร้อมกับความคู่ใจ สามศพครับ
อืม เอาข้างๆเอา ซอมบี้สองตัวตบอยู่ข้างๆ อือ
อ๋อเพื่อนผมเองครับ
อืมเพื่อนเยอะเกินนะ เพื่อนเขามาเกาหลังให้เอา
อ๋อพอดีเพื่อนผมเป็นหมอนวดอะ
<laughs> อุ๊ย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  อู้น้องอ้วนน้องอ้วนอืมน้องอ้วนแตก น้ำแตกกระจาย
ที่กระจายอยู่ไปนะเฮ้ยมีดาบนากาตะ
เอาเฮ้ย
โอ้มีด เอ้าเฮ้ยอะไรวะ
มี มีโส
เอ้าโดนสอเลย
อ้ากูโดนไอ้เหี้ยเอ้ย
กูนี่โดดลงไปเลย กูนี่โดดลงมาช่วยเลย <laughs> เสียเลือดฟรีเลยกู เฮ้ย
ล็อกไว้ดีกว่า
โอ้โห
มันทิ้งปืนยูซี่ยังไง
แล้วเข้าครับรู้สึกมันมาเยอะเกินไปแล้วตอนนี้ นักท่องเที่ยวนักท่องเที่ยวครับ
โย่สวัสดีชาวโลก
สปรายไปละถอยหมดแล้วอย่าอย่าเพิ่งยิงอย่ายิงกูเดี๋ยว เฮ้ยอะไรวะน่ะ ไอเด็กแปลกไอเด็กนรกอย่าเข้าใกล้กูเออเอาหัวแตกไอ้
มันลื่นมันลื่น
เฮ้ยอ้าว
ไปเหยียบเหยียบตะไคร่น้
เดี๋ยวมีอะไรไหมเฮ้ย
เป็น
นี่มันดากูนอฟว้าว เฮ้ยผมเจอดากูนอฟว่ะ
ำเพื่อนผมจะบอก
โอ้ยเดี๋ยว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 มันเยอะไป
เฮ้ย ซอมบี้วิ่งบนอากาศฮัลโหล
ฮะ
จะจะเท่ไหมเปล่าวะ
โอ้ เอ้า ไม่ตาย ไว้ระวังนะ What the fuck
เฮ้ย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 
เอ้ยเอ้ยอ้าวไอ้เหี้ยตกเกือบละเกือบละเกือบจะตาขาดแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยชักเจอชักเจอชักเจอ
อืมไม่ตายสักทีเวน เฮ้ย
แล้วมันขึ้นยังไงวะเนี่ย
เฮ้ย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 อะไร
ไหนวะ มันอยู่ไหนวะ
เดี๋ยววะ
เนี่ยเนี่ยแถวเนี้ย
อ้าวแล้วพวกมึงไปไงกันนะกูขึ้นไม่ได้
เอ้ย อ้าวอ้าวแต่ออกหมูแดงเจอนี่นี่หมูแดงก็เข้าบ้านนี่ดิเข้าบ้านขึ้นชั้นสอง ขึ้นชั้นสองกระโดดตรงหน้าต่างเลย
กูงงกระดานในเหี้ย
อ๋อไม่เคยเล่นสินะ เดี๋ยวเดี๋ยวคุ้มกันด้วย
อันนี้อะไร
เดี๋ยวเดี๋ยว reload
กด เราต้องเปิดประตูเหมือนจะมีห้องข้างล่างนะบังเกอร์ บังเกอร์บังเกอร์
เฮ้ย Hunter
เอ้าเอ้าเฮ้ย เปิดแค่นี้แหละ โอ้เยอะมาก ต้องมีแล้วจังหวะนี้
มาละมาละ
เฮ้ยปืนวะอุ้ยอุ้ย
เดี๋ยวมีกระสุนมีอูซี่มีพั่วมีดาบนากาศะ
นี่ฟันขาขาด หมูแดงเอ้าฮะ <laughs> เอาโดนซอมบี้ลุมไตแล้ว
มึงก็ช่วยกูสิ
<laughs> กูหันไปหมูแดงโดนลุมตีอยู่ <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวเก็บกันโอเค
มึงจะปิดทำไมเรา
สี่ดี จับจับจูราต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 า โอ้
หิวอ่ะ ใครก็ห้ามความไม่ได้
อืม
ยกเว้นเมีย
<laughs> มี เดี๋ยว อืมแต่เหมือนที่นี่ไม่มีของอะไร เดี๋ยวขวานดีกว่าวะ
อะไร
อืม
ฆ่าไปหกสิบสามตัว ไม่สิเจ็ดสิบเจ็ด ร้อยสี่ไม่สิร้อยเก้าตัว โอ้ข้อความแม่งโคตรเขียว
โอ้แสบตามากเดี๋ยว โคตรแสบตาเลยเดี๋ยวหาที่หลบกัน
เปิดก่อนได้เปรียบ
แม่งแสบตามากเลยโอ้
เฮ้ยอันนี้มันปืนอะไรอ่ะ
แสงแม่งยอตา
เอ ดับเบิลยู เอา Vandal ดีกว่า
อืมโอ้มีอะไรบ้างวะเนี่ย
แวนดอลแวนดอล
เอ เค สิบสองเหรอ เฮ้ย เอ ดับเบิลยู เหรอ
Reload
อย่าเพิ่ง
โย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 
อืม เอ เค ดีกว่า ไป เฮ้ย
สปิกเตอร์ไอ้เหี้ยน้ำเขียว
โอ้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 ปีเตอร์
ไอสารเลวเว้ย มันยังไม่ตายดีกว่า เอาไม่กลับมาอืมกลับมาก็ดีแล้ว <laughs> เฮ้ยระวัง แม่งอยู่ข้างหน้าเลยเอ้ยเออ เออเรียบร้อย
อุ้ย
ตาย
สับไม่ทัน
<laughs> โดนโดนลัดช็อตไปก่อน
ทำไมซอมบี้ที่นี่มันคานวะ
นั่นมันซอมบี้โคลนที่เราเจอใน Swamp Fever ในหนองน้ำอ่ะ
มันจะเอาชื่อคนมาป้ายหน้าป้ายหน้า
อืมยิงบ้างเลย <laughs> ยิงมายิงกลับไม่โกงเว้ย
<laughs>
ว่ากูก็ไม่โดนซอมบี้ตบนะเลือดเหลือเก้าสองจากเก้า
เออ เฮ้ยอะไรวะ ฮะ เฮ้ยอะไรอ่ะ
แทง
เฮ้ยเฮ้ยหินหินหินโอ้โหเกือบ
ไม่น่าทานนะ
<laughs> หินตกตรงหน้าเลย
แทงใช่ไหมแทง
กูรอดได้ไง
ว่าแทง
ใช่ใช่นั่นไง เห็นเห็นเงาเห็นแขมอยู่
โย่
ไอ้หาไอ้หินนี่แกกะ อุ๊ยโอ้ ยิงมัน อ้าวเซลินละอ้าวตายกลางอากาศเลย
ตายตายตายเลยเรียบร้อยไอ้เฮียอยู่ดีหินแม่งร่วงมา
ลองโดน ลองโดนจ็อกกิ้งสไปนะ อ้าวเฮียนั่นไงบอกแล้ว
นั่นไงกูนึกแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ยเรามาชักเชอร์
ไม่เร็ว
ไหนวะอ๋อต่อจะอยู่ข้างล่างเว้ยตายแล้ว เฮ้ย นี่แล้วกัน เอ้ยยังไม่ได้ใช้ระเบิดอ้วกเลยปาไปก่อนนำหน้าไป ไปลุย ตัวอะไรวะน่ะ Spitter เอาแตกแล้ว
ชุมนุมแตกชุมนุมแตก
<laughs> ชุมนุมแตกเลย
อะไรอะไป
ชุมนุมแตกชุมนุมแตก
โย่
อู้ไส้กระจาย
ด่านนี้ผมไม่เคยเล่นเลยครับไม่รู้ทางครับ
ไม่รู้ใครเคยเล่นก็
เฮ้ย
เฮ้ย
มีเรื่อยมีเรื่อย
เลื่อย แต่ส่วนตัวไม่ค่อยชอบใช้เลื่อยเพราะอะไรเพราะว่ามันกว่ามันจะมันช้ามันดีเลยแล้วส่งเสียงดังด้วย มันอยู่ไหนวะ เฮ้ยเฮ้ยเอ้ย
แถวนี้
นี่ โดดมาพอดีเวน เฮ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยระวังระวังระวังเฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว มันขึ้นมามันขึ้นมายังไงจ็อกกิ้งเออตายไปแล้ว
อะไรมา
กำลังปีนเลยโอเค
เดี๋ยวนะ โอ้ เดี๋ยวเอาหลังเข้า เป็นลูก อืมวิ่งไปไหนล่ะ
เอเค sniper
ว้าวลงบนนั่นสิ
อ๋อ
น้ำมันทางสว่าง
เส้นทางสู่เส้นทางสู่ความมืดมิด <laughs>
โอ้ชิต
อุ้ยโอ้วิด วิดตาย
โอ้
<laughs> โคตรวิดตายเอ้ยหมูแดงยา หมูแดงยาข้างหลัง
ไหนยา
เนี่ย สองกระปุก
อุ๊ย
โดบแม็ก
โอ้ยชิตแม่งดักหัวมุมอีกแล้วเป็นไรกับหัวมุมเนี่ยฮะ
เอาเอาเซอร์ไพรส์
ทุกรอบเลย
มึงอะ มึงอะตัวเปิดพระรามแปดเลยไอ้เหี้ย
เออ
นี่กูจะพีค
งั้นเดี๋ยวผมนำต่อเอง ด่านนี้ผมชำนาญพอสมควรเนอะเอ้ยอย่าเพิ่งยิงนะไอ้นี่ถังแก๊สมันเหมือนเป็นทางไปต่อแน่เลย
ตัว
ชำนาญแค่ไหนโดนดักหัวมุมก็ตายเหมือนเดิม บอกเลย
มันบอกว่าเตรียมตัวปะทะกับฝูงซอมบี้เตรียมตัวพร้อมเลย
เฮ้ยมี laser dot ตรงนี้
ยิงกันแล้วกัน
กระสุนโอเค เอ้ยอย่าเข้าไปใกล้นะตัวแตะไม่รู้เรื่องตัวนะ <laughs> เอ้ยมันระเบิดแล้วระเบิดแล้ว ตูมอย่างกับไมเคิลเบย์
เฮ้ยตรงนี้มีกล่องกระสุน ครับ ฝ่าฟันฟันฝ่าไปจนถึงห้องนิรภัย
เฮ้ย
เฮ้ยปลาเอ้ยหมูแดงหมูแดง
เฮ้ย hunter hunter hunter
ปลา หมูแดงปลานั่นอ้วกไปหน่อย ต้องถ่วงเวลา ซอมบี้มันมาเยอะ อ้าวโดนโดน <laughs> จะปังตายแล้ว
เฮ้ยแล้ว วางระเบิดไปไว้ไหนวะเนี่ย
วิ่งเลยวิ่งเลยมันไม่สนใจแล้วโอ้ยเฮีย อ้าอ้า เออโอ้
หัวแตกไป
แต่วิ่งเลยวิ่งเลยวิ่ง
แตกหัวแตก
เฮ้ยน้ำไหลน้ำไหลระวัง วิ่งเอ้ยวิ่งเข้าช่องนู้น ช่องที่ซอมบี้ออกมาอุ้ยไหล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  อุ้ยน้ำไหลแรงมาก
โอ้ยใครมาพ่นอ้วกใส่หน้ากูเนี่ยโอ้ย
โอ้บันได
มานี่มีริเวอร์ สับสับให้หมดสับสับ
เฮ้ย
เออปิวมันนี่เลย
<laughs> อืม อุ้ยอุ้ย
โต้ปินเตอร์
อุ้ยน้ำกรดอุ้ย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 
ฉันดันมาถึงชั้นสามแล้วมาถึงชั้นสามแล้ว
โอ้กี่ชั้นวะเนี่ย
รีโหลด
ไอ้เหี้ยมา
เฮ้ย Charger Charger
ปิเตอร์ จักเกอร์จักเกอร์ตาย
อุ้ยเกือบ โอ้โห อุ้ย
โอ้ย
โอ้ ลงต่อลงต่อไปลงต่อไปโอเคตายตาย โอ้มาเลยมีดอืม
เอาถือดาบขึ้นมาแล้วร้อง
รอดแล้วรอดแล้ว
ซื้อเยคู
โอ้ไม่ซื้อยาคูแล้ว Nope.
รอดแล้ว
เอา
รอแล้ว
เอาไอหาจะขังเพื่อนอีกเอา โอ้ย
โอ้ยเหี้ยเกือบไปแล้วมึง เกือบไปแล้วมึง
เส้น เส้นทางนรก <laughs> ลงดำดิ่ง
ฉันเอาสเปซกับปืนก๊อกดีกว่า
เปิดเลย
เฮ้ยการเดียนมีการเดียนด้วย
กา
มึงจะเล่นสามซามูไรใช่ไหม
ได้เลย เนี่ยเธอ
ซื้อเยคู
ไป
งาเลลู นี่เลย
นี่ไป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 
เอาหยิบดาบขึ้นมาแล้วร้องเพลงเลยครับ
เสีย นาเลเล อาชูลชีใจ
เดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่ใช่ตอนนี้ยังไม่ใช่ตอนนี้อันนี้อันนี้เพิ่งเริ่ม
นี่คือดาบของผม
เอาพร้อม เอาพร้อมซื้อเยคู
ไม่เสียกูกลัวละกูจะ
งาเลลู
จะกลายเป็นไฮสคูลแล้ว
อืม
อืมอืมไฮสคูล บันได
เฮ้ยมาเชเต
แนวเว้ย
ว้าว
ดาบดาบดาบนากาตะดีกว่า
ไม่รู้กูขึ้นแล้ว หยิบปืนขึ้นมาเลยพวกกูโดนดักหัวมุมแน่
เตรียมให้พร้อมเสียงมันวุ่นวายมากข้างบน เฮ้ยนั่นไง
ใช่ใช่
นั่นไงไอ้เหี้ย
นั่นไง เฮียกูว่าแล้วกูพูดไม่ทันขาดคำ
อืม
เฮ้ยตัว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 อืมตายตาย
ฮะ เฮ้ยตรงนี้มีกระสุน
เฮ้ยตรงนี้มีถังแก๊สด้วยว่ะเฮ้ยมีมีเลื่อยด้วยว่ะ
เฮ้ยไอ้ซอมบี้ใส่เกาะ เจอเมืองที่แล้ว
กระสุนกระสุน
อุ้ย โอ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โหระเบิดคูณสอง
อุ้ย โอ้ย
ระเบิดคูณสองไอเวน
หายไปสามสิบเลยเช่
หายไปสามสิบ
เอาระเบิดไปแดกลูกนึงแล้วกันนะ
ไม่ที่ผมมี ไหนมีไหม
ไอ้ตามระวังไอ้ตามระวังระเบิด
ไม่มา อืม โอ๊ยอ้าว
โทษที
เอาบันเทิงละเรียกไป้ละ
ว่าแล วบันเทิงแล้วดันเข้ามาคนเดียวด้วย
อู้แตก
Hunter Hunter Hunter
แม่งวิ่งแตกกระสุนพอดี เอ้ยตรงนี้มีอะไรวะขอดูก่อนเอ้ยนี่มัน
กูได้ยินเสียงแทง
กระสุนเฉย
เออกูก็ได้ยินเสียงแทง
ๆไหนต้องไปไหนขอไปดูก่อนนี่มีจริงหรือเปล่าเอ้าไอ้เหี้ยปีนสิวะ
เฮ้ยตรงนี้มีกระสุนตรงนี้มีกระสุนไฟเว้ย
เฮ้ย เอ็ม เจ็ดสิบเก้า อ่ะ
ตรงนี้มีกระสุนไฟตรงนี้มีกระสุนไฟ
มาแล้ว
โอ้บ้าแล้ววะ
ตรงนี้มีกระสุนไฟ
ป่าไป ระวังไฟ อุ้ยไอ้เหี้ยรถลอย
ไอ้เหี้ยตั้ม ไอ้ตั้มมึงทำอะไรเนี่ย
ไอ้เหี้ยตกใจหมดเลย
กูยังไม่ทำเหี้ยอะไรเลยกูยังถือดาบอยู่เลยไอ้เวน
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้รถลอยข้ามหัวกูเลย <laughs> ตกใจหมดเลย เหมือนเมื่อกี้เหมือนได้ยินเสียงเครื่องบินเจ็ตนะ เสือมันกำลัง
เหมือนเรา
มันมาบึ้มเอ้ยเอ้ย hunter อืมไอเวน เฮ้ยเออมีตัวมีตัวระวังระวัง อุ้ยอ้าว
เอ้า
วัด
อะไรวะนะ
เอา เอาไอ้เหี้ยมัน
ล่วงไปเลย
อยู่ดีมันฆ่าตัวตายเฉยเลยวะไอ้เหี้ย
วิ่งดิ่งลงไปเฉย
อุ้ยอุ้ยมาอีกแล้วมาอีกแล้ว
โอ้สวัสดี
อ้าวไอ้เหี้ย
เอาเสร็จว่าเมื่อกี้มันลงไปมันยังไม่ตายนี่หว่ามัน
โคตร
ไม่ตาย
ขึ้นมาใหม่ไอ้เหี้ย
เฮ้ยกูจำได้ตรงนี้มีโอดิน ต้องมีโอดินโอดิน ฉันมาหาเธอแล้ว
ขอแล้วกันนะอุตส่าห์ลงมอดมาอุ้ย
อย่ายุ่ง ขอพันยาแป๊บ
วับ เออระเบิด เอ้ยตรงนั้นมีเลเซอร์วะ
เฮ้ยโอ้ยเชี่ยเอ้ย
อ้าว
มึงทำอะไรของมึงเนี่ย
ลง ลงยังไงวะเนี่ย
ไอ้เหี้ยอยู่ดีมีคนล่วงครับ
ลงไงครับเนี่ย
กำลังสลับปืนเล่นเลยเช่
เอ้า
หยิบดาบขึ้นมาแล้วร้องเพลง
เฮ้ยนี่มัน
เออเยอะ
โอดินไม่โอดิน
เอาไป นี่นี่ปืนอยู่นี่ปืนนี้
ไอ้ภู
อ่า
หยิบดาบขึ้นมาแล้วร้องหยิบดาบขึ้นมาแล้วร้องเพลง
ว่า ซื้อยาคูไอ้เหี้ยขี้เกียจตัดต่อ ใส่ซาว อ้าว
ไอ้กูโดนกูโดนไอ้เหี้ยมึงดึงกูดิกินเออ
แป๊บ ยังตายยัง
ตายแล้วเอ้ย Boomer Boomer Boomer
ตายแล้ว ตายแล้ว
ยังมันยังไม่ตายใครบอกตายอ่ะ
มี Boomer มี Boomer มี Boomer
Boomer ตายแล้ว
โอเคโอเค
โย่จ็อกกี้
ไอ้เหี้ยโอ้โหมาครบเลย มาทั้งมาทั้งตี้เลยไหม ถ้าจะขนาดนี้
กูสัมผัสได้ กูสัมผัสได้ถึงแทงว่ะ
ไม่เป็นไรกูมีโอดิน และระเบิดโมโลตอฟ
มีอะไรอ่ะเอ้ยมีห้องด้วยไหนเข้าไปดูนี่มีอะไร
เปิดเปิดไปเปิดไป
เปิดไปแทงแม่งยืนอยู่เลยนะ
สกาเหรอ
มี Desert มี Vandal เอา Vandal ดีกว่า
อืม
กูเสียวแทงมาเนี่ยแหละ โอ้แม่งถล่ม
เหรออุ้ย
โอ้ยหินแม่งหล่นทับรถไอ้เหี้ย
เนี่ยแหละสาเหตุว่าทำไมซอมบี้ถึงมันโผล่มาเยอะเพราะพวกนี้นี่
เฮ้ย Charger ชัก
พวก เอาหลังไอ้เหี้ย
ตาย
กูเลยชิบหายโมเกอร์
ไอ้เหี้ยซอมบี้ใส่เกราะเอาเฮ้ย
กูด้วยช่วยกูด้วย
อืม ไอ้เหี้ยกูโฟกัสข้างหลังอยู่
ไอ้ภูข้างหลังมึงเต็มเลยภู
ไม่กูยิงอยู่เนี่ยเอาหลังมึงด้วย
มึงยิงให้กู
ไอ้ซอมบี้ใส่เกราะไม่น่ารำคาญเว้ย
ที่หนำมาหา
reload อืมอืม นี่อะไรอ่ะลูกซอง
safe house แล้ว safe house แล้ว มีดาบนากาตาอีกอันนึง แล้วก็มีปืนอีกเยอะเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวนะกูเอานี่เข้าไปด้วยดีกว่า
เอาอะไร อืมมีอะไรบ้างเนี่ย
อืม
โอ้ M
มีหมอดปืนลูกซองอันไหนสวยๆบ้างวะ
เอ็ม สี่
มีหมอดปืนลูกซองสวยๆไหมวะ
แล้วนี่อันนี้เปิดเลยไฟเซเว่น ไป บึ้ม ปึ๊บ
ลูกซองนี่มันช็อตกันใช่
โอ้โหบอทแม่งยิงไปเยอะเลยที่หาย
<laughs> บอทลัช
อ้าวแล้วยางกูไปไหนหมดวะ
ไม่ละเราเดี๋ยวค่อยเก็บรอบหน้าก็ได้รอบหน้าน่าจะมีอยู่โอ้เดี๋ยว เดี๋ยวขอเคลียร์ซอมบี้ก่อน
มันมีปืนเนี่ย เอาเอานี่
อ๋อนี่เหรอ
Headshot
เอา Vandal ติดติด Taser เดี๋ยว
อืม reload โอ๊ย อืมยิงเละเลยนี่
Reload
เป็นลูก
มีด่านสุดท้ายมีมีด่านสุดท้าย
ระเบิด ตรงนี้มีระเบิด มี combo ด้วย
มีเลื่อยเว้ย
มี combo นะ
คอมโบใช่ไหมแต่มีระเบิดไฟบอมอยู่
ตรงนี้
เดี๋ยววิทยุนี้มันน่าจะติดต่อใครได้นะ
ครับ ข้างบนนี้มียา ไม่ใช่ยา เอาเลยนะ
อืมเหมือนเขาจะเป็นเจ้าหน้าที่กรมป่าไม้นะ <laughs> ของที่นี่นะเขาจะพาเราออกไป ไป เราต้องวิ่งฝ่าไปแน่เลย
Surprise, motherfucker.
โอ้ สไปร์ลบแป๊บ <laughs> เปิดประตู
อะไรวะสไฟ
เปิดประตู
ลงบันไดมาไม่รู้เรื่อง
เปิดประตูปุ๊บเจอสไปร์เลยเอ้ยไอ้ระยำไอ้เด็กเปรตอยู่ไหนวะเอาตายแล้ว เอ้ยปาระเบิดไปก่อน
ยังไม่รู้เรื่อง
อืม ไอ้หมูแดงเดี๋ยวนะเดี๋ยวกูย้อนไปกลับเก็บไอ้นี่ก่อนระเบิดไอ้เนี่ย
อะไร
ระเบิดเขียว เฮ้ย
กูมีนี่กูมีระเบิดกูมีระเบิดโมโลทอฟ
เออนั่นแหละเก็บไปพร้อมกันไป ไปลุย
อือหือ
reload ให้พร้อม อุ้ยอุ้ยอุ้ยหลังหลัง อุ้ยเกือบ
อะไรอะไรอะไร
แม่งเกือบกระโดดเกาะมึงแล้วเอ้ยไอ้เหี้ยจ็อกเกอร์ อุ้ย
อะไรวะอะไรวะ
อืมไม่ได้แดกกูหรอกมันตายแล้วมันตายแล้วมันพุ่งไม่ชน
ไหนวะ
พุ่งไม่โดน ไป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  วิ่งฝ่าตามน้ำตกนี่ไป
โอ้โอ้ยเยี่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 ย
อุ้ยระวัง ระวังเจอสไปร์นะข้างหน้าสไปร์เยอะมากอุปสรรคเยอะเกิน เฮ้ย hunter
Reload
ไปเลยไปเลยโยรุฉันเลือกนาย
อืมตาย
เฮียตั้ม
Reload
อืม
ใครมันยิงกูวะเนี่ย
เฮ้ยข้างหน้า
เฮ้ยชักเจอข้างหลังชักชักชักไอ้ตั้มชัก
เอ้า อุ้ยไปนู่นเลย
โอ้โหวิ่งไปไปไกลไกลแล้ว
ไอ้เหี้ยไปนู่นเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ย
กูกำลัง reload เลยยัดเช่
อืม
ไอ้เหี้ยกูยิงไม่
แม่งชนกูไม่เกรงใจเลย
ไอ้เหี้ยชักเจอพุ่งไปไกลเลยไอ้ที่นี่ก็ไม่ช่วยกูเลยฮะ
เฮ้ยข้างหลัง
ข้างหลัง
อืมตาย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ตายแล้วตายแล้วตายแล้วเฮ้ยแบงค์มาโอ้มึงมา
โอ้ยไอ้เหี้ยกูพันยาอยู่
ปาระเบิดเร็ว
เอาเหี้ยปาไปโดน ปาไปโดนไอ้เหี้ยเอ้าเอ้ยเอ้ยน้ำกรด
โดนโดนโดนไปแล้ว
เอาเฮ้ยมาไงวะ
ตาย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 
ตายแล้ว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 
เอาตายเซเลนแล้ว
ไอ้
เอาเฮียตั้ม
เอ้า
ห่า
ไอ้ตั้มดาว
เอ้า
ไอ้ตั้มดาว
แล้ว ชิบหายแล้ว เร็วเร็วเร็ว
ห่วยเอ้ยทั้งระเบิดไฟทั้งระเบิดกดไอ้ชิบหาย
เฮ้ย เฮ้ยหลัง
ไม่ไม่ไม่เฮ้ย Boomer
พอตายโอเค
ตายตายแล้ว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 
ทั้งไฟทั้งน้ำกรด
ตามตามตาม ตามกลับมาก่อนเดี๋ยวยิงไว้แป๊บนึงเดี๋ยวยิงไว้
โอ้ไม่ได้แล้ว
เอ้าเฮีย คุณก็
เคลียร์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 
อืม
มึงมานี่เลยเดี๋ยวกูนำเองไอสัตว์นี่แม่ง
เฮ้ยอะไรวะ เฮ้ย Charger เอาแม่งโหเกือบแล้วดีนะมันวิ่งชนเราแม่งทางเส้นตรงอ่ะ
เข้ามาเข้ามาเข้ามาไอสัตว์นำอย่ามายืนนำหน้าเนี่ยแต่ก็โดนยิงโดนมึงหรอไอสัตว์
แล้วมึงยืนนำเลยเพื่อน
มาเนี่ย
กูจะยืนเอาเชีย Spitter ตายเฉย
เฮ้ยจ็อกกิ้งข้างหลังกูชิบหายแล้วมันมาแล้วมาแล้ว
แนวหน้ากูแนวหน้ามึงยิง
นี่ไงเวน
ไอเหี้ยตั้มไอ้
กูหน้าเองไอ้เหี้ยมึงไม่ถือลูกซอง
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วเฮ้ย
มึงไม่ต้องเลยเดี๋ยวกูลั่นใส่หัวมึงอีก
ออกข้างนอกแล้ว เฮียซอมบี้บานเลย
อุ้ย
อุ้ยไอ้เหี้ย
อุ้ยไอ้เหี้ยตั้มโดนอีกแล้ว
ไอ้เหี้ยกูอีกแล้วเหรอ
ไอ้เหี้ยตั้มโดนอีกแล้ว
<laughs> เกือบเกือบแล้ว
แม่งดักหัวมุมกูตลอดเลย
มาเดี๋ยวกูนำเองจังหวะเนี้ย
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยตั้มโคตรดวงสวยอ่ะ
เอาเหี้ยอะไรวะ เอาระเบิดไปแดก
กูไม่ไหวแล้วนะ ลูกซองกูอยู่ไหน
เฮ้ย Smoker
เอาเหี้ย เออ Hunter Hunter
มันยังอยู่มันยังอยู่มันยังอยู่มันยังไม่ตาย ไอ้ตั้มกาดมัน
เฮ้ยระเบิด เฮ้ยหอ เขามา เจ้าที่กรมป่าไม้
รีโหลด ตบ
อืม
อย่าเสือก
อืมออกไป เร็ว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 
ไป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 
ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว Hunter
ไอ้ยิงกูวะเนี่ยไอ้เหี้ยตั้มมันจะยิงกูอีกแล้ว
ยิงเหี้ยอะไรกูอยู่ข้างหน้ามึงไอ้ควาย
<laughs>
กูจะยิงกับหลังทำเหี้ยอะไรไอ้โง่ อุ้ยอีกแล้วไอ้สัส
อุ้ยเฮียแทง
แทงมา ไปแล้ว
เฮ้ยช่วยเพื่อนก่อนช่วยเพื่อน
เอางี้กูขึ้นฮอคนแรกกูขึ้นฮอคนแรกกูไม่เอาแล้วไอ้สัส
เอาเฮียแม่งขึ้นมาหา
กูไปแล้วกูไม่อยู่แล้ว
กูขึ้นฮอคนแรกไอ้เหี้ยกูโดนไอ้เหี้ยหมูยิงตายหาย
เฮ้ยไอ้เฮียไม่ ไม่ได้ว่ะทำใจไม่ได้
ตั้มพอ เอาเหี้ยตายเลย
เฮ้ยเฮียแล้ว
เฮ้ย ไอ้ผู้
เฮ้ยช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยด้วย
ไอ้เหี้ยภูไอ้สัตว์มานี่
ข้างหลังข้างหลังข้างหลังมันอยู่ข้างหลัง
ไอ้สัตว์ไอ้สัตว์
เฮ้ยแทงเฮีย
เฮ้ยไอ้เหี้ยโอ้ยเจอ พอมึงเถอะไม่น่าลงมาช่วยมึงเลยไอ้ผู้
โอ้
ยิงแทงยิงแทง
มันจะตายแล้วโอ้ยสิ้น
แทงตาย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 ตายชุบ
แตกตายแล้ว
ชุบชุบไปตั้มชุบไปตั้มชุบไปตั้มเร็วชุบไปตั้มขึ้นขึ้นขึ้นกูยิงอยู่กูยิงอยู่ชุบแล้ว
โคเวอร์อยู่
ชุบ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 ยิงยิงเร็ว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 ขึ้นขึ้น
ไปหนึ่ง
ไปหนึ่งคนแล้ว
เฮ้ยไอ้เหี้ยกูโดนอีกแล้ว
ช่วยแล้วช่วยแล้วช่วยแล้วขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาตั้มไอ้ปูขึ้นมาปูขึ้นมาไอ้ตั้มขึ้นมายิวยิว เร็วแทงมาแล้วไอ้เหี้ย
แล้ว อ้าว โอ้ย Boomer มันยืนรอ
ไอ้เหี้ย
อ้า
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยกูนี่แบบกูจะลงไปช่วยดีไหมวะไอ้เหี้ยกูดีนะไอ้ภูตอนโดนสโมกกูยิงให้ไอ้เหี้ย
กูนี่ลงไปช่วยเลยไอ้ผู้ไอ้ข้างหลังข้างหลังกูหันไปโอ้โห กล้าเป็นมัดเลย
แทง
ไอ้เหี้ยกล้าเป็นมัดไม่ใช่ตัวเดียวนะสองตัวด้วยไอ้สัส
แทง ไอ้เหี้ยแทงมา
ไอ้เหี้ยอีกตัวหนึ่งไม่ก็ Charger อีกตัวหนึ่งแทงโอ้โหแม่งลุมกู
เหี้ย
ไม่
กูโดน
อร่อยเลย
ไม่ดีนะ
กูโดน Smoker แม่งดึงกูสองรอบอ่ะ
ไม่ไม่ เฮ้ยแต่รอบแต่รอบสองกูช่วยมึงไว้นะไอ้ภูไม่งั้นมึงตายแล้วนะไอ้เหี้ย